จากอดีตผืนป่าต้นน้ำถูกทำลาย ชุมชนบนพื้นที่สูงยากจน รายได้มาจากการปลูกพืชเสพติด ด้วยความรัก ความเมตตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ที่ทรงพระราชทานแนวทางการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนให้กับประชาชนบนพื้นที่สูง ให้มีความรู้ พยุงตัวได้ และมีความเจริญก้าวหน้า มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ดีมีสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนปัจจุบันประชาชนบนพื้นที่สูงมีอาชีพ มีรายได้ และสามารถรักษาทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน และเมื่อปี 2548 สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน ได้น้อมนำแนวทางโครงการหลวงไปขยายผล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนบนพื้นที่สูง ทุกวันนี้ชุมชนบนพื้นที่สูงมีความสมบูรณ์ ด้วยความรัก ความสุข และความสวยงาม จึงพร้อมส่งต่อความสุขจากยอดดอยมายังประชาชนชาวไทย ด้วยพันไม้สวยงาม อาหารปลอดภัย และนิทรรศการองค์ความรู้ภายในเทศกาลชมสวน 2563 ภายในงานมีความสุข เพลิดเพลินใจไปกับดอกไม้งามหลากหลายสีสัน นับล้านดอกจากเกษตรกรบนพื้นที่สูง ที่ได้บรรจงตกแต่งสวนดอกไม้ให้เป็นลวดลายผ้าสไตล์ชาวเขา เรียนรู้องค์ความรู้ที่ใช้ในการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ผ่านนิทรรศการและกิจกรรมความสุขจากยอดดอย ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการจอมราชปราชญ์แห่งดิน กิจกรรมเรียนรู้ความหลากหลายของพันธุ์ข้าวบนพื้นที่สูง
และนิทรรศการสมุนไพรบนพื้นที่สูง Herb and Healthy สุขภาพดีด้วยวิถีล้านนา สืบสานภูมิปัญญาทรงคุณค่าสมุนไพรไทย
รับรู้ถึงความภาคภูมิใจในศิลปะและวัฒนธรรมชนเผ่า ผ่านกิจกรรมการแสดงจากเยาวชนบนพื้นที่สูง งานสาธิตหัตถกรรมชนเผ่า ช็อป ชิม ชิล กับผัก ผลไม้ ผลผลิตปลอดภัยจากยอดดอยสูงในตลาดนัดชาวดอย ลิ้มลองกาแฟ 7 ยอดดอย และเมนูเครื่องดื่มสีสันพันไม้ ชมประติมากรรมไม้ดอกเมืองหนาว ซุ้มหมอกเมืองหนาว และสนุกกับการถ่ายรูป 3 มิติด้วยเทคโนโลยี AR ที่จะทำให้คุณฉีกกฎการถ่ายภาพแบบเดิมๆ พร้อมไฮไลท์สุดพิเศษกับงานโครงการหลวง 2563 พบกับนิทรรศการงานโครงการหลวง พืชพันธุ์ใหม่จับจ่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวง และกิจกรรมท่องเที่ยวสุดสนุกอีกมากมาย ที่จะทำให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินสุขใจตลอดงาน แล้วพบกันที่เทศกาลชมสวน Flora Festival 2020 ความสุขจากยอดดอย 1 พฤศจิกายน 2563 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่